ครับ คลิปที่สอง นี่ครับ ต้องใส่ฝีมือแน่เล็กน้อยได้ยางขามเนี่ย กำลังตามหาเด็กน้อยสองไอ้นี่ บอกกินยา วันนี้มีอาการบ่ดีปานใดครับ เสียงกับหาย มันอากาศเปลี่ยนแปลงเมื่อคืนนี่แหละครับ โอ้เห็นแล้วนี่นี่นี่นั่น นั่นแหละครับ นั่นแหละผู้นำทีมก็ แอดมินเบียนครับ
ระยะเผาขนครับ
โอ้นั่น
เจอเลยเดี๋ยวเจอเลย
มือ
พี่เบนซ์เนี่ยจะเจอเนี่ย
เอาเจ้าเก่าวะนี่
เจ้าเก้าแล้วเนาะหัวโลกแล้วเนาะ
โอ้ ย
ร้านนี้ละพี่เมา
เจ้าเก่าอีกแล้ว
รอบก่อนนี่เบิดเมื่อรอบว่างันว่าก็ไปสายยอมไปขายหน้าไม่เท่าไป
เออ
เจอ
กิน
ตาย
พี่เลยเจอพี่เลย
ก็จะได้ไป
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
ยิง
นี่
อีหลี
ตัวนี้แล้วผมว่า
บ่แม่นดอกบ่ว่าดอกแต่ว่ารถบ่มีหม้องสิใส่ละตุ๊กตานั่นแหม
โอ้ย
ปล่อยก็ว่าอยู่
ตุ๊กตาเต็มรถค่ะ
แต่ว่าไผมากก็บอกลูกค้าว่าอย่าไปอันนี้เด้อว่าซั่นลูกค้านั่งทั้งค่าได้ว่าซั่น
ซ้ำเอามือซ้ำเอามือสุกเอาเนี่ยไก่ปานนี้
นั่นแหม
ง่ายแบบแจกฟรี
พ่อค้า เออพ่อค้าว่าแจก
ไม่
ไก่พอดีนะ
ทุกลูกเหรอ25ลูกของผมเต็มรถเลยล่ะมื้ออยู่อั่น
เมามากเพิ่นก็สิว่าอีก
บ้านไอ้อิหยังอั่นวังปอกอะ
เจ้าคือตั้งใจแท้เพิ่นว่า
ก็ลาวนี่ล่ะ
อันนี้ซ้ำเหมือน
เขาบ่เรื่องประชดของเขาต้องคิดเห็นผู้เมา
ยิบ 24บ่ฮะว่าอั่นเพิ่นอั่น 25 ลูกได้ตัวหนึงบ่ฮะ
ซ้ำปืนเอาปืน จอเนาะ เพียเพียเพียสองลูกเดี๋ยวสามลูกก็เดินออกมาเดี๋ยว
อืม
พอดีพอดีพอดี
อืม
เจอเลยเจอเลยเจอเลย
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเล่มใหม่
วินัย กระสุนมันใหม่มัน วินัยบอกว่าถึงพี่
นั่นน่ะ เออ อืม
อ๋อมันจากไม้ป่ะหรอ
เจอเลยเจอเลย
เป็นมะนำอะไร
ครับ ถึงหน้างานแล้วครับนี่ครับ มาฮอดแล้ว อืมแตงโมบัดนี้นี่ อื้อหือ ตอร์ปิโด แม่งคิมสันก็มีบัดนี้ อืม นี่ครับ นึกว่าบ่ไกล <laughs> ออกจากสุวรรณมา200กว่าโล300โลพู้นตั่วหนิ <laughs> นะครับ แม่ง
พี่คิดว่าหมามันเป็นคนแบบ อันนี้คือวันใหม่
โอ้โฮ
นี่
ฮะ
ยิงกันเองเราเนาะ
ไม่จริง
เอ้ยแม่ <laughs> แถวนั้นว่างเปล่าเลยครับ <chuckles>
ไอ้เจอพี่สองคนนี่คือหัวโลกลงกับหมด
ไก่มันไก่โพด
อันนี้ยิงไกลๆนะดูนะ
เออเอา
นั่น
แม
อันนี้ไก่แล้วมั้เนี่ย
่ <laughs>
อ้าวเดี๋ยวให้ยิงตรงนี้เลยไหม
เออเออเออต้องยี่ต้องยี่
เออ
ล้มมันแห้งไง มันใส่ล้มมันไม่ใส่คัก
นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ไกลๆนะ นั่น
แม
อุ้ยถึง่ไม่ข่าวแล้ว
ลมมันแรง
เออไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
มันกระเด็นออกมาเก็บขึ้นเพิ่น
แม่ ง ห้ามเหยียบนะจ๊ะ
เป็นที่ระบาย
โอ้ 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 โอ้
ว้าย พ่อค้ามองไม่เห็น
โอ้ โอ้
เจอเลย เจอเลย ร้านนี้หัวโลกหลายหลอดให้
โอ้ย มี เอาโลด นี่เขาจะแตกยัง
เอ้ย เสร็จเลย
โอ้ แรงมาก
เบียนกะกล้าเว้าเนาะ เบียนก็ได้ เบียนกะกล้าเว้า โอ้ย สำลักน้ำลายเลย บ่พลาดจักนัดเลยเหรอครับ
เดี๋ยวเนี่ย แน่จริงอ่ะ อย่าเอาใกล้
ได้เลย ดู ดู
เออ
เออ
ทำไมมันนะไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น
เออ
ถอยออกมาอีก ถ้าฝีมือจริงๆ อ่ะ
เออ
ลูกเดียวหลังสุด
ดูลูกสอง
เอ้ย
พ่อค้าไม่เห็นใช่ไหม
จักลูกมันไหนใส่หน้า
ได้ตุ๊กตาสองตัว
อันแรกอันตัวใหญ่
พ่อหมดแล้ว
ครับผม
เอาก็หมดแล้ว
ตัวแรกตัวใหญ่
เอา
เหลือจักตัวพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยว ถือปืนหันมาสองคนแล้ว
เอาเหมียว
เหมียว
เหมียว
ไม่ถือปืน
ถือปืนหันมา
เออ
เดี๋ยวกับปุ้งไปเลย
ยกขึ้น ยกขึ้นนิดนึง เออ ใครว่า โอ้ย ใครว่าพวกเราไม่อาบน้ำยิงไส้แตกเลย
หมดไปสองตัว
เอามื้อนั้นเต็มรถผมเลยมีแต่ตุ๊กตา
เอาไปยังขึ้นบ้าน
บ่ฮู้ๆ
ยิงไปเรื่อย
ยิงไปเรื่อยๆ ครับ จบคลิปอยู่เพียงแค่นี้กันเลยครับเด้อ พ่อแม่ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ